Good morning.
<laughs>
Good morning, everyone.
Beautiful day.
A beautiful day in the neighborhood. Oh yeah. มีปลาตัวเล็กๆก็มี สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้จันดอนกำลังให้อาหารปลา หวัดดีตอนเช้าคลองไส้ไก่ นี่พี่น้องดูต้นมะพร้าวเรา โอ้โหขึ้นซะสวยเลย กำลังจะกำลังจะนั่นกำลังจะเป็น เขากำลังมานมานหัวปลี เขากำลังจะออก กล้วย
Mm-hmm.
ต้นนู้น ช่วงเขาจะออกเนี่ย เขาจะเขาจะนั่นมาก ใบเขาจะสวยมาก แล้วเขาจะขึ้นสูง แล้วก็เดี๋ยวเขาก็แบบว่าเหมือนเหมือนกับคนท้องอ่ะกำลังอวบอวบ <laughs> อวบเหมือนกันกับคนกำลัง เหมือนมนุษย์เรากำลังจะตั้งท้อง เนี่ย ของธรรมชาติทุกอย่างมีมีชีวิตเหมือนเราแต่เขาไม่มีชีวิต แบบว่าที่ว่าเดินได้ไปไหนได้ คุยได้พูดได้ แต่เขาก็มีแบบธรรมชาตินี่ปลาเรา ปลานิลไม่ใช่ปลาอะไรนะ ปลาอะไรเนี่ย
ปลาทับทิม
ปลาทับทิมอ่ะ โอ้โหเอาใส่ตรงนี้มั่งค่ะนี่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 ตรงนี้น้ำขุ่นเลยนี่ใครมาตรงนี้นี่ นี่เห็นไหม
ปลานิล
อันนั้นปลานิลใช่ไหมปลานิลมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
<laughs> ใช่
อือหือนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงเนี้ย มากินใหญ่เลยเนี่ยตัวเล็กๆก็มีตัวไอ้มันเหมือนกับมันเหมือนกับปลาซิวปลาปลาหมอก็มี โอเค แต่ปลาดุกไม่เห็นเลย
Nope.
อือหือ นี่แหละค่ะพี่น้องความสุข Good morning honey.
Good morning.
ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา
Uh, amen.
เราจะ
Uh,
ถ่ายมาให้ดู เป็นบางช่วงบางตอน บางวันนะคะ นี่หน่อกล้วยมีเยอะแยะ <coughs> เอออีตรงนี้ก็ <coughs> จะปลูกไอ้ ไอ้ปลูกมะเขือกับไอ้ ดอกไม้ <coughs> ดอกไม้ขึ้นสวย นี่คือนี่นี่มะเขือ เห็นไหมคะพี่น้อง มะเขือแล้วก็มีบวบ อันนี้มะละกอมะละกอตัวผู้ แต่มะละกอตัวผู้เอาไว้ก็ เพราะว่ามันมันมันทำให้ ร่ม แบบว่า มะเขือต้นมะเขือเทศ นั้นบวบ แพนด้าแพนด้าแพนด้า แพนด้าอย่าไปโกยลูกอย่าไปโกย ไป นี่ค่ะบรรยากาศ บรรยากาศมะละกอ เป็นดอกเต็มเลย ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา อย่างนี้ ไอ้อันนี้เราก็นั่นออกมา แล้วเราก็ ถ้าขยายพันธุ์แล้วเราก็ เอาใส่ไปเลยขยำ แล้วมันเกิดเยอะแยะเลย อืม อืม โอเค นี่แหละค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้ะพี่น้องทุกคน สวัสดีค่ะ นี่คือคลองใส้ไก่ แห่งบ้านดอนมัน ของ Yai Sai กับอาจารย์ดอนคริสตจักรแห่งการเก็บเกี่ยว ค่ะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดู ตรงนี้ เอ่อ มีต้นบัวเกือบแม่เมื่อเดือนที่แล้วเกือบจะตาย แต่เขาไม่ตายเขามีชีวิตอยู่ นี่ อุ้ย หอยขม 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 อี อีคลองนี้เคย เคยใส่ปลาดุกลงไปเนาะ แต่ปลาดุกเข้าไปนั่นหมด ตอนนี้จะ จะเลี้ยงหอย จะเลี้ยงหอย หอยขม นี่ เขามีเยอะเลยอยู่ตรงนี้ อืม ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า ชอบกินหอยขม นู่น ไอ้ ไอ้นู่นคือ นู่นค้างอยู่นู่นคือถั่วแปบ เดี๋ยวพาไปดูแป๊บหนึ่ง <coughs> พาไปดูแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ นี่คือไอ้ <coughs> ร้านผักของอาจารย์ดอนที่แกทำอาหาร เออ คืออาหารฝรั่ง อาหารอิตาเลียน อาหารทุกอย่าง อันนี้คือผักชีของอิตาเลียน เอ่อ ที่แกปลูกเอาไว้ เยอะขึ้นเยอะเลย อืม โอ้ อุ้ย อันนี้ไม่ไหว จะร่วงแล้ว อันนี้คือ นี่ นี่คือถั่วแปบ อุ้ย มดกัด นี่ค่ะ นี่ ทำ เอ่อ เหมือนกับทำค้างให้มันเข้า ข้ามคลองใส้ไก่ ทำเป็นร่มให้เขา แต่ไม้ไผ่เขาหักละ มันหนัก นี่ นี่แหละค่ะ นี่คืออ้อย เนี่ย เนี่ยใบกะเพราที่นั่นเอาไว้เขาก็เกิด เกิด เกิดทั่ว อุ้ยนี่บวบนะคะพี่น้องบวบ อือฮึ อืม อืม แค่นี้รู้สึกว่าตายละนี่เดี๋ยวก่อน นี่ นี่กำลัง กิน พอกิน กิน พร้อมกิน อือฮึ ไอ้อีตรงนู้นด้วยนะ แต่มีมดแดง เดี๋ยวต้องระวัง ระวัง เดี๋ยวมดแดง แดงจะกัด โอเค โอเค ได้ละ อืม นี่ค่ะ ได้แล้วมื้อหนึ่ง โอเค นี่จะพาไปดู <coughs> นี่ค้างเขาตกมานั่นตรงนี้ นี่คือฟางที่เราซื้อมา มา มาใส่ เอ่อ ถมให้แบบว่า ไม่ ไม่ให้มัน ไม่ให้มีหญ้าขึ้น และอีกอย่างมันเป็นปุ๋ยด้วย มัน มันเป็น <coughs> อันนี้หอมแบ่ง แต่ปลูกเขาทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ย อันนี้คือหมัก หมัก หมัก เอ่อ <coughs> หมักปุ๋ย ปุ๋ยขี้ควายสด แล้วเราก็ใส่ เอ่อ เอ่อ ใส่ เอ เอ็ม ลงไป
E M.
เอ่อ อี เอ็ม ลงไป ใส่ อี เอ็ม แล้วก็ใส่น้ำ นี่ผักบุ้ง พูด พูดถึงปุ๋ยค่ะ <coughs> เรียนรู้จาก เอ่อ YouTube เรา เราไม่ต้องใช้เวลาหมักนาน เราใส่น้ำ ลงไปเราสามารถ สามารถจะราดรถได้ จะให้พี่น้องดู <laughs> จะ จะเห็นอะไรมั่งอยู่ในนี้ มอง มองดูจะเห็นปลาอะไรมั่ง หอยขมมีเยอะ แต่เขารู้สึกว่า อืม นี่แหละค่ะพี่น้องความสุข ความสุข อืม ฮันนี่เอาใส่ทางคลองนู้นด้วยให้หอยกินฮันนี่
Uh-huh.
ทางฝั่งทางเนี้ยนะ
I put some, but not much.
อืม นี่หอย เอ่อ อีตรงแถวดอกบัวนะหอยก็มีแต่อย่าไปใส่ใกล้บัวเขาชอบกินบัวบางทีเขาอาจจะนั่น เดี๋ยวจะตัดใบกล้วยลงให้ ให้เขากิน นี่คือผักขะแยง สงสัยเขาได้น้ำเยอะ มันไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่ นี่แหละค่ะ พี่น้อง อืม Good morning Hallelujah ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีลมหายใจอยู่ เช้านี้ โอ้ นี่ พี่น้องจะให้ดูนี่ นี่ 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 นี่เขากำลังออกหัวปลีเนี่ยกำลังนู่น เห็นไหมคะ นี่ นี่เนี่ย อีต้นนี้ออกก่อนเลย อือหือ อีกสองสามต้น เรียงเรียงกันไปนู่นก็กำลัง กำลังจะเตรียม เอ่อ ตั้งท้อง เป็นหัวปลี อือหือ ไหนดูจะให้พี่น้องดูปลาตรงนี้ นี่ นู่นวิ่งไปนู่นแล้ว โอเคนะคะ เช้านี้ขอลาพี่น้องไปแค่นี้ ขอให้พระเจ้าทรงอวยพร ทุกท่าน ในเช้าวันนี้ ขอให้ทุกคนจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยทุกประการ ขอให้พระเจ้าทรงอวยพร จากคลองใส้ไก่แห่งบ้านดอนมัน Yai Sai นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ